ที่ห้องประชุมราชนครินทร์ชั้น 5 อาคาร 100 ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ตำบล จัดงานแสดงวิสัยทัศน์ในกระบวนการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งคณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยมีนายสานิต นาคสุขศรีประธานกรรมการ รองศาสตราจารย์ดร.อรสาจรุณธรรม กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวาลาละวาทิน กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิสา ภักวิไล กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรศักดิ์สังเมฆ กรรมการ อาจารย์ปิยังกูล ตันวิเชียร กรรมการ อาจารย์ณัฐพลสิทธิพราม กรรมการ นางนิธิวดี ตั้งจันสุข เลขานุการ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการประกาศคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งคณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เรื่องรายชื่อผู้ตอบรับการทาบทาม ความสมัครใจของผู้สมัครดำรงตำแหน่งคณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตามประกาศคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เรื่องการสรรหาคณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประกาศณวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นั้น คณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้รวบรวมรายชื่อผู้ที่ได้รับการเสนอเข้ารับการสรรหาสมควรดำรงตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการสรรหาเป็นที่เรียบร้อยและดำเนินการทาบทามความสมัครใจของผู้สมควรดำรงตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จึงประกาศรายชื่อผู้ตอบรับการทาบทามสมัครใจของผู้สมควรดำรงตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำนวน1รายคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดารุณศักดิ์ตติยะลาภะทั้งนี้ผู้มีรายชื่อข้างต้นแสดงวิสัยทัศน์และในวันนี้นายวจนะชัยวาจาพารวยหัวหน้าศูนย์ข่าวปทุมธานีได้ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดรุณศักดิ์ตติยะลาภะ